สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการ What the Sex
What the sex?
ครับผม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  รายการนี้นะคะก็เป็นรายการที่สัมภาษณ์สิบคนที่ดูดีค่ะ ใครที่ไม่ดูดีนะคะ
เราไม่สัมภาษณ์
ไม่สัมภาษณ์ค่ะ เราก็จะถาม เกี่ยวกับหัวข้อวันนี้คือเรื่องอะไรคะ
หัวข้อของวันนี้หรือครั้งนี้ สมมติว่าถ้าหากคุณถูก คนรักของคุณมาฉุดกระชากลากหูจะพาไป ด้วยตอนแรกคุณก็ตกลงปรงใจจะไปเรียบร้อย และแต่แล้วคุณเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมากระทันหัน คุณจะอะไรวะคุณจะคิดอย่างไรและจะปฏิเสธไปอย่างไรระหว่าง
ต่อรองแบบสุดชีวิต กับ ปฏิเสธอย่างไม่ใยดี เมื่อเลือกพูดกับเขาได้สามพยางค์คุณจะพูดว่าอะไร ไปชมกันเลยค่ะ มองมอง เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์สิบคนอย่างที่เราว่านะคะ ตามมาเลยค่ะ เป็นเพื่อนในฐานะตัวเองค่ะชื่ออะไรคะ ฮันเตอร์
เฮ้ยผม
อยู่ห้องอะไรคะอยู่ห้องอะไร ห้องสองค่ะ
ไปค่ะคือว่าสมมตินะคะอันนี้ใช้จินตนาการ imagine นิดนึงสมมติ สมมติ
มันยังอยู่
ถ้าหากคุณถูกคนรักของคุณมาฉุดกระชากลากหูจะพาไป
อืม
ด้วยตอนแรกเนี่ย คุณตกลงปรงใจไปละเออไม่เอาก็ได้วะ วันนี้ฟิตจัดแล้วพอดีเมื่อวานกินหอยนางรมมาเยอะ เออแต่พอไปถึงเนี่ยโอ้โหแม่ง พอเห็นแฟนปุ๊บโอ้โหแม่ง
หมดอารมณ์แบบพี่แบบ
หดหดเลยกูอะไรวะเนี่ยก็เออคุณจะรู้คิดอย่างไรกับแฟนแล้วคุณจะปฏิเสธอย่างไร
ไม่ไหวแล้วอะ ระหว่าง
ระหว่าง
ต่อรองแบบสุดชีวิต กับปฏิเสธอย่างไม่ใยดีคุณจะเลือกอะไร
ปฏิเสธครับยังไม่ดี
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะ
ก็ไม่เอา
ก็ไม่น่าเอา
แล้วแล้วคิดยังไงนะจะคิดยังไงคิดยังไง
เลิกกันเลยดีกว่า
เออ อ่ะ
งั้นพูดกับแฟนได้สามพยางค์
ขอขอสามคำ
ไปตายซะ
ไปตายซะ
ไป ไปอ่ะ
ไปค่ะ
ระหว่างต่อรองแบบสุดชีวิตกับปฏิเสธไปอย่างไม่ใยดี
ปฏิเสธอย่างไม่ใยดีดีกว่า
เลือกปฏิเสธอย่างไม่ใยดีค่ะ ตามสบายหนึ่ง
เพราะว่าเพราะว่า อะไรล่ะเราเลิกยังไง
อย่างที่สองค่ะ
ปฏิเสธอย่างไม่ใยดีค่ะ
แล้วถ้าพูดกับแฟนได้สามพยางค์จะพูดว่าอะไรคะ
ไอ้คนชั่ว
คุณจะเลือกอะไรคะ
ปฏิเสธอย่างไม่ใยดี
นัดก่อนค่ะ
เดี๋ยว ปฏิเสธไม่ไงดี โหตอบเหมือนกันเลย
และแล้วนะคะแล้วก็มาถึงช่วงสรุปของรายการวันนี้นะคะ
อ่าก็ผลสรุปก็ออกมาแล้วก็คือ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีคนเลือกที่จะปฏิเสธแบบไม่ใยดีนะคะ เก้า คนค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์โหเยอะมาก
ส่วนคนที่แบบ ต่อรองแบบสุดชีวิตของเขานะคะ ก็มีแค่หนึ่งคนค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดอะไรถึงแบบ
เออต่อต่อเรา
ปฏิเสธเนาะรุนแรงก็แฟนก็รักกันดี
เออก็แฟนก็แบบรักไงก็แบบเออนิดนึงอะไรเงี้ย ก็สำหรับครั้งนี้รายการของเรา What the Sex นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้
จบลงแล้วนะคะ
โอเคค่ะบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย
Papà l'americano.